ในที่สุด Find the Marker ก็อัปเดตสักทีนะครับ เป็นเวลาอันยาวนานมาก ซึ่งเขาก็บอกว่า hello เออ สวัสดีเพื่อน marker ฉันรู้ว่ามันเป็นเวลาที่นานมาก หลังจากที่เราอัปเดตมา แล้วเราก็ขอขอโทษด้วยอ่ะฮะ เขาบอกจะมี cool stuff อีกเยอะมากมายในอนาคต เราสัญญา แล้วก็จะมีอัปเดตนี้เนี่ยก็เป็นเหมือน that has been teased here and there has been split into smaller update คือตอนนี้เนี่ยมันอัปเดตมานะครับ อัปเดตมาทั้งหมดตอนนี้เนี่ย เฉพาะอัปเดตนี้นะ อัปเดตมาอยู่ทั้งหมดหนึ่ง marker ครับ ก็คือเจ้า Jawbreaker marker นะครับ ฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้เรามาเอา marker ที่เรายังไม่ได้กัน แล้วก็ค่อยมาเก็บ marker อันอื่นที่แบบว่าเราได้ที่ที่เป็น marker อันเก่านะครับ ก็อันดับแรก Jawbreaker marker ดูคำใบ้ a piece of hard candy candy จะต้องมาแถวโซนนี้นะครับ โอเค ซึ่งก็เขาบอกว่าจะเป็น piece of hard candy ใช่ไหม ถ้าให้เดานะ น่าจะต้องเป็น candy ที่มันสักลูกหนึ่งในบริเวณนี้เนี่ยแหละ แต่ว่ามันมันน่าจะต้องมีทางขึ้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็น candy อะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีทางขึ้นครับ ซึ่งก็อะอาจจะเป็น candy อันใหม่ก็ได้นะ ลองดู ผมลองเดินไปรอบๆแล้วกัน เฮ้ย นี่อะไรอะหินอ๋อไม่รู้ อย่าพึ่งดีกว่า เรามาลองหาอ้วลองหาแถวนี้บ้างดีกว่าครับ อันนี้ก็เป็นไปได้นะ โอ้ แต่ว่ามันต้องหาทางขึ้นอะขึ้นไง อ่ะ ขึ้นอย่างนี้อึฟมันขึ้นไม่ถึง งั้นผมว่าเราควรที่จะลองไปดูตรงแถวแถวแบบตรงนี้น่าจะได้นะ ใช่ไหม นี่นี่นี่น่าจะมีอยู่ อันนี้มันเคยมีหรือเปล่าอันเนี้ย หรือว่าอันใหม่หรือเปล่า อ๋อ มันเป็นปุ่มอันนี้แสดงว่าน่าจะมีแล้วตามพวกนี้หรือเปล่า เนี่ย เอ้า อ๋อ มันกระโดดไปไม่ได้ โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้มันเคยมีหรือเปล่าอ่ะ อันใหม่หรือ อันใหม่หรือเปล่า เพราะว่าเป็นไปได้ที่จะเป็นอันใหม่อยู่ อ่ะฮะ โอ้ <gasps> ใช่เลย อันใหม่ใช่เลย reset ยังไง marker มาอยู่ตรงไหน โอ้โห เออเขาบอกว่าอะไร คุณ คุณต้อง ถ้าเกิดว่าคุณเหยียบบนพื้นสีน้ำเงินจะปลอดภัย ห้ามโดนสีสีขาวสีขาวมันแย่ ไหน โอเค แล้วสีนี้ล่ะ ก็ไม่ได้ งั้นเราคงจะต้องกลิ้งลูกบอลไปแล้วเราก็เหยียบตามลูกบอลอะไรอย่างนี้เหรอ โอเค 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 ต้อง control ต้องอยู่บนลูกบอลให้ได้ครับ โอเค แล้วมัน control ให้มันไปยังไงอะเออ โอเค โอเค ต้องเหยียบไปอย่างนี้เหรอ อ๋อ น่าจะใช่ใช่ใช่น่าถ้า ถ้าให้ผมเดานะ ไอ้สีแดงเนี่ยคือเราห้ามเอาลูกบอลไปโดนสีแดงหรือเปล่า เออ มันจะโดนแหละ ว่าแหละ อ๋อ เวลา control เราเหยียบทางไหนมันก็จะไปทางนั้นครับ อย่างถ้าเราไปซ้ายแล้วก็ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเลี้ยวไปให้ซ้ายแล้วก็ข้างหน้าด้วย หรือเปล่า ใช่ไหม นี่ ถ้าเกิดเราไปอย่างนี้ นี่เราต้อง control ให้มันไปตรงกลางให้ได้ครับ อย่างนี้ เออ โอเค มาซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย ซ้าย เออ ตรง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 ถอยฮึบมาทางนี้ มาทางนี้ โอเค เยี่ยม ก็ยากไหม ก็ผมว่าก็ค่อนข้างยากอยู่นะ มันต้องบังคับ แล้วกว่าเนี่ย กว่ามันจะเลี้ยวคือมันช้ามากครับเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ขอไม่ตกแล้วนะ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้อืออือกระโดด โอ้ โอเค แล้วเราก็ต้องผลักไปอีกใช่ไหม โอเค ไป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  อันนี้ชิดซ้ายไปเลย ชิดซ้ายไปได้ โอเค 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 ชิดซ้าย ชิดซ้ายอีก ชิดซ้าย เฮ้อเฮ้อเฮ้อโอ้ โอ้ โอ้เออกระโดดได้เหรอ อ๋อ อันนี้มันไม่ใช่สีขาว หรือสีขาว แต่มันน่าจะคนละพื้นแบบ แบบคนละพื้น เออ โอเค เออและฮึบ โอ้ my god เราได้แล้ว jawbreaker ทีนี้เรามาเก็บกัน เอิม couch marker เนี่ยมันต้องการห้าคนนะครับ ต้องการห้าคนฉะนั้นก็ยัง Stardust marker ต้อง ต้อง open a to to open the vent to อุปกรณ์เนาะผมว่ามันมีอยู่นะไอตอนที่เราทำไอ้ bubble bath marker อะมันจะมีอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยแหละ นี่ใช่ไหม wrench เอ๊ะหรือ hammer อ้าวอ๋อ hammer อันนี้มันเป็น marker ครับ มันชื่อว่า Stardust Star มันคือตรงอวกาศเหรอ เออ ลองไปดู น่าจะอยู่แถวแถวหนึ่งในอวกาศนี่แหละ แต่ก็จำไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่า มันมีตรงไหนบ้างที่มันแบบ เออ มีแบบเป็นรูให้เข้าไปหรือเปล่า แต่ระดับมันยากอยู่นะ insane เลยอะไม่รู้ เนี่ยแล้วไอ้พวกนี้คืออะไรก็ไม่รู้ครับ อืม หามาทั่วมากเลย ไม่มีอะไรเลยครับ เราเราเข้าอันนี้ไปหรือยังอะ เดี๋ยวอันนี้คืออะไร ฮะ อันนี้อ่ะ คืออะไรก็ไม่รู้ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ไม่ใช่ Jawbreaker หรอมั้ง เพราะมันต้องใช้ tools ใช่ไหม เอ๊ะ โอ้ ว้าว เข้าไปได้ เอา เอา ตาย เอา อะไรอ่ะ เอาเฉย งง อ่ะหวัดดี quest marker <laughs> ลองดูใหม่ เราต้องอย่างนี้ แสดงว่าเราห้าม ห้าม ห้ามโดนดูดใช่ไหม แล้วก็ต้องไป โอ้โห มันมีตัวดูดมา เฮ้ย ก็คือเราก็ห้ามโดน ไอ้เจ้า ไอ้เจ้าตัวพวกนี้ด้วย โอเค กระโดด กระโดด เฮ้ย ได้แล้ว ว้าว อ๋อ แล้วพอมาตรงนี้เราก็ไปโดนดูดแล้ว โอเค อันต่อไปเผื่ออยู่ตรงนี้ sus marker in space space ก็ตรงนี้เลยอะดิ แล้วก็แค่ตาย เพียงเท่านี้ in space somewhere space ไม่ใช่ Mars เขาบอกว่า space ก็แสดงว่าอาจจะไม่ใช่ Mars ก็ได้ ซึ่ง space มันจะเป็นนี่ลูกศรใช่ไหม อยากรู้มากเลยไอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย ที่มันลอยฟ้าอยู่ตรงเนี้ย sus marker โอเค มัน โอเค ไม่มีอะไรหรอ ผมลองมาดูบนดวงจันทร์ก่อนสวัสดี ใช่ moon marker ไหม อ้าว cheese marker <laughs> โถใช่ไหม เพราะว่า เออ Among Us มัน มันอยู่ตรงพวกเนี้ย พวกดาวอะไรพวกนี้ มันแบบโดนทิ้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า sus ไง อืม โอเค เท่าที่ผมไปดูมานะคะ อันนี้คือหาทั่วแล้วไม่เจอเลย มันจะมีเป็นคล้ายๆกับภูเขาอยู่ลูกหนึ่ง ซึ่งก็ดูยังไงเป็นภูเขาเนี่ย <laughs> ไม่รู้ ซึ่งในดวงจันทร์เนี่ยเราจะกระโดดได้สูงกว่าปกตินะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องกระโดดมาฮึบโอเค ขึ้น ขึ้นมาตรงนี้ นี่เราต้องเล่น obby ขึ้นมาครับ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็น่าจะตามด้วยตรงนี้ เอ๊ะ ใช่ไหม หรือว่าตรงนี้ผมว่าตรงนี้ ตรงนี้ เรากระโดดขึ้นมันไม่ถึงอ่ะ อืม หรือว่าต้อง หรือว่าเราต้องขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้มันถึงเหรอ อืม ไม่ถึง อืม ถ้าให้เดานะ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ เสร็จแล้วก็ฮึบ เออ โอ้ เสร็จแล้วก็งานยากฮึบ โอเค แล้วเราก็ไป ทีนี้เราก็เจอหวัดดี sus marker ฮ่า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 เออ เก็บภาพไปทำหน้าปกหน่อย เออ เรียบร้อยโอ้เขาเขาทำแค่ห้องตรงนี้อะถ้าเกิดทำมันแบบ อ๋อ นี่ exit เอาเอาเอาไปไหนเนี่ย เอาเอาโอ้โห ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ร่วง โธ่อันต่อไป Viridian Space Laboratory อีกแล้ว โอ้โห แล้วเราจะออกมาทำไมเนี่ย Space Laboratory เหรอ Space Laboratory เห็นคุ้นๆนะ แถวนี้หรือเปล่า อันนี้ อ๋อ นี่ไง Gravity Laboratory เออ โอเค อันนี้อะไรเนี่ย Flip โอ้โห เฮ้ย เห็น marker แล้ว เอ้ยแต่มันไม่ใช่ Viridian นี่ หรืออันนี้ เออ เหมือนกันสองอันครับ มันมีอยู่สองอัน อันนี้ก็คือคงต้องเล่น Obby สินะ โอเค แล้วก็ flip ต่อ มันมี marker อยู่อันเดียวหรือสองอัน ผมว่าสองนะ ใช่ เพราะว่ามันมันมันก็มีอยู่สองอัน หรือว่าอันนึงเป็นอันลับหรือเปล่า อ่ะ flip มา ระหว่าง flip เรา เอ้ย เราเดินได้ เฮ้ย เราเดินได้ ว้าวที่อ๋อ นี่ไง marker อยู่นั่นแต่อันนี้มัน flip มาทางนี้ เราก็ยังไปไม่ได้ เล่น obby ใช่ไหมเนี่ย เอิมเราจะไม่ตายแล้วนะมาร์คยังพูดไม่ทันขาดคำเลยเมื่อกี้ ผมว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกดวิ่งช้าเนี่ย น่าจะนี่ไง เอ้า <laughs> เออโอ้โหอ้าวอันนี้วิ่งเลยฮึบแล้วก็ flip เรียบร้อยเอาแล้วงี้ไปไหนเนี่ย เราน่าจะเดินได้เฉพาะ เอ้า เราน่าจะเดินได้เฉพาะตอนที่มันกำลังร่วง ตอนที่มันกำลัง flip อะน่าจะยังเดินไม่ได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> ผมเดินข้ามมาแล้วมันตกอยู่ตรงนี้ โอ้ my god เรื่องนี้ลงไป อ๋อ ลงทางนี้ โธ่ <laughs> แล้วก็เล่น obby ต่อ เออ เตรียมตัวฮึบโอเค มันจะลงไปฝั่งนั้น เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เออ เฮ้ย marker อยู่ตรงนี้ แล้วเจ้า Viridian อะ Viridian marker อ๋อ มันไปอยู่ตรงนู้น งั้นเรามาเอาไอ้เจ้าชื่ออะไรนะเนี่ย เออ Vitellary Vitellary marker แต่เราต้องกระโดดให้ตรงแบบตรงสุดๆไปเลยนะ โอเค โอเคฮึบอึบโอเค เรียบร้อย Vitellary marker อ่ะ สวัสดี Do you know Kaki marker <laughs> Do you know Viridian marker อ่ะฮะแล้วก็ goodbye เลย <laughs> ทีนี้เรายังไง กระโดดตายแล้วกัน เรียบร้อยอ้าว goodbye ยังอยู่ แต่มันดูเหมือนว่ามันมีแค่ทางเดียวให้ไปนะครับ ใช่ไหม เอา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 เฮ้ย <laughs> โอเค ลงมาก่อน เหมือนว่ามันจะมีอยู่แค่ทางเดียวให้เราไปเนี่ย ไอ้พวกนี้มันมี มันมี มันมีทางเดียวให้เราไปเลย ฉะนั้นเราก็อาจจะต้องไปเหมือนกัน แต่ว่าจุดที่ต้องลงอ่ะอาจจะคนละจุดนะครับ มาตรงนี้แหละ หา Viridian อ๋อ Viridian อยู่ตรงนู้น เราต้องเดินมาฝั่งนี้ อึ๊บ โอเค เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย หรือเปล่า เออหรือว่าเราทำผิด ถ้าเกิดว่าเรากระโดดมาฝั่งนี้ล่ะ เอิมผมว่าเราลอง ฮึบ ลงไป ลงไป เออ อย่างนี้ เจ้า Viridian Viridian อ้าว เฮ้ยกลับมาที่เดิม โอเค ตอนนี้ผมไปดู YouTube มานะครับ เพราะว่าหาวิธีไปไม่ได้จริงๆ มันเจอแค่แค่อันนั้นอันเดียวอะเจ้าอะไรนะ วิเทลลี่มั้ง marker อ่ะฮะ ผมก็เลยไปดูมานะครับ ก็คือพอเราถึงไอ้ตรงเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องเล่นอะไรเลย ไม่ต้องไม่ต้องนี่ เราจะต้องกระโดดมาตรงนี้นะครับ ความจริงมันดูเป็นไปได้น้อยนะ แต่ว่าอ้าวแต่ว่ามันได้จริงๆนะครับ อันดับแรกต้องวิ่งให้สุด อย่างนี้ เออ อย่าเพิ่งวิ่งก่อนดีกว่า เราจะต้องกด shift lock แล้วก็ฮึบ มาตั้งหลักตรงนี้ ต้องอยู่ข้างบนนี้มั้ง แล้วเราก็ฮึบเออโอเค ไปดูมาอีกรอบนะครับ ผมคิดว่ารอบนี้ก็อาจจะได้แล้วนะ เราต้องฮึบฮึบ <laughs> ไม่ได้ เตรียมตัวอีกครั้งหนึ่งฮึบ มา อ๋อ เดินไปอันนี้เราจะติด ฉะนั้นเราก็ต้องขึ้นมานิดนึง ขึ้นมานิดนึง โอเค ประมาณนี้ ขึ้นไปอีก แล้วก็ฮึบ มันยากอะ่ะ ผมจะลองวิธีนี้ดูบ้างนะ ฮึบ มันก็ยังไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้ไปดูมาอีกรอบแล้วนะครับ เท่าที่เข้าใจนะก็คือ เนี่ย เราต้องยืนให้ชิดกำแพงอย่างนี้ อย่างนี้เลย อย่าเพิ่ง อึ๊บ ขยับขวามาสิ เออ โอเค อย่างนี้ เอียงมานิดนึงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ฮึบ โอเค ตอนนี้ผมลองมาประมาณสัก สี่สิบ กว่านาทีแล้วนะครับ ยังไม่ได้เลย น่าจะเกือบชั่วโมงนึงแล้วด้วย ผมก็เลยไปหามาอีกช่อง YouTube หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าให้เรามาตรงนี้ใหม่ เสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ มาตรงนี้ แล้วเราก็เลี้ยวขวา ฮึบ นี่ จากนั้นเนี่ยเขาบอกให้เราฟลิปตรงนี้อีกรอบหนึ่งครับ ฟลิปเสร็จแล้วมันก็จะลงมาตรงนี้ นี่ ฮึบ จากนั้นก็ให้ฟลิปอีกรอบหนึ่ง แล้วเราก็ต้องเตรียมตัวเดินหน้าครับ กดเดินหน้า ฮึบ ไป เรียบร้อย ง่ายกว่าอีกแบบนึงเยอะมากเลย จบแล้ว ได้เลย ก็วันนี้เป็นอะไรที่หา marker ค่อนข้างได้ง่ายนะครับ แต่ก็ติดอยู่ที่อันสุดท้ายนิดนึง เล็กๆน้อยๆ ก็เดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีอัปเดตใหม่อะไรเงี้ย ผมจะได้ไปหามาพร้อมกับ marker ที่เรายังไม่ได้กันเลยก็แล้วกันนะครับ
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。